All New สำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ แล้วก็จะได้ทราบไปพร้อมกันนะครับว่ารูปร่างหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงบ้าง วิธีการใช้งานฟังก์ชันใหม่ๆ ฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามา และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับก็คือในเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่ผู้ใช้บริการทุกท่านจะได้รับจากการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะฮะ EXAT Portal และระบบสะสมแต้ม EXAT Reward ในครั้งนี้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ ภาพรวมครับของแอปพลิเคชัน EXAT Portal และระบบสะสมแต้ม EXAT Reward ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเชิญทุกท่านรับชม
เรา แจก Easy Pass ให้กับลูกค้าเนี่ยทั้งหมดประมาณ2ล้านบาทมีลูกค้าที่ใช้ปัจจุบันตอนนี้ประมาณ1.5 ล้านซึ่งทำให้การเติมเงินของการทางครับก็จะมีรายได้เข้ามาเนี่ยตรงนี้ประมาณ 1,200 ล้านบาทต่อเดือนไม่ใช่ว่าปีนึงเรามีเงินเป็นหมื่นนะฮะลูกค้าเราฉลาดครับลูกค้าเราเติม 1,200 ก็ใช้ 1,200 เพราะฉะนั้นสิ้นปีเราก็จะมีเงินเป็นโฟลตอยู่ประมาณสัก1,000 ล้านนะครับอันนี้ให้ดูก่อนนะครับว่าเรามียอดเติมประมาณ 1,200 ล้านบาทต่อเดือนอันนี้เป็น transaction ที่ พันธมิตรเราต้องรู้เอาไว้ว่าปีเดือนหนึ่งเรามี transaction มากขนาดไหนยังมีเรื่องที่ต้องทำเยอะครับ1.5 ล้านเนี่ยที่ใช้ Easy Pass เนี่ย มีคนที่ใช้แอปเราอะโหลดแอปมาประมาณแค่ล้านเดียวแล้วก็ใช้เป็นประจำประมาณ 600,000 เห็นได้ว่าเรายังมีพื้นที่ที่เราไปเก็บลูกค้ามาพอสมควรอย่างน้อยก็ 400,000 คนแล้ว นะครับแล้วผมจะตามมาเก็บคนที่1.5 ล้านเมื่อกี้จะตามเก็บด้วย เพราะฉะนั้นเรายังมีพื้นที่ที่ต้องเอาลูกค้ามาใช้ ตัว Portal ให้มากที่สุด เพราะเมื่อมีการใช้ Easy Pass ก็หมายความว่าเราใช้เงินสดน้อยลง พอใช้เงินสดน้อยลงก็แปลว่ารถก็ติดน้อยลงที่หน้าด่านก็เป็นการลดโลกร้อน แอปตัวใหม่ของเราครับที่มีการปรับปรุงครับก็จะมีจุดเด่นหลักของหัวข้อนะครับอันแรกก็คือเรื่องของตัว มีการจัดการบัญชีข้อมูลส่วนตัวหน้าตาใช้งานง่ายขึ้น นะครับ มี auto top up จะพูดในรายละเอียดต่อไปนะครับมีการทำเป็นบริการอิเล็กทรอนิกส์ มีการ เปิดช่องในการใช้ SOS ขอความช่วยเหลือได้นะครับเดี๋ยวจะมีการ demo นะครับซึ่งลูกค้าหลายคนไม่ทราบว่าเรามีฟังก์ชันนี้ เรามีข่าวสารและการแจ้งเตือน และสุดท้ายครับอันนี้เป็นความภาคภูมิใจก็คือเรามีโปรแกรมที่เป็น EXAT Reward ที่จะคืนกำไรของเราให้กับลูกค้าด้วย เรื่องการจัดการบัญชีครับเห็นได้ว่าเราสามารถนะครับเช็คยอดคงเหลือได้นะครับ มีการ ดูได้ว่าประวัติการทำรายการของเราประวัติการใช้ทางด่วนของเรา แต่ละเดือนแต่ละวันมีมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่รถและคำเมนนะครับให้เช็คของเราเองนะครับอย่าไปเช็คของแฟนเราหรือสามีภรรยาเรานะอันนี้อันตรายมากนะฮะสิ่งหนึ่งที่เรามีความภาคภูมิใจก็คือในครั้งหลายคราวครับในการขึ้น ทางด่วนเนี่ย เราก็จะลืมเติมเงิน นะครับเราคิดว่าสิ่งที่เราสามารถจะทำให้ลูกค้า เติมเงินอัตโนมัติได้ก็คือเรามีเขาเรียกว่าเป็น auto top up แล้วการเติมเงินนะครับผมนี่แหละครับว่า ลูกค้าก็ชอบที่เติมเงินผ่านบัตรเครดิตเพราะว่าพอเติมผ่านบัตรเครดิตเนี่ยก็ได้แต้มผมก็เลยทำให้ลูกค้าได้สองต่อครับก็คือนอกจากได้แต้มของบัตรเครดิตแล้ว เราก็จะได้แต้มของการใช้บัตรทางใช้ทางด่วนด้วยนะครับปัจจุบันครับ <clears throat> ธนาคารที่ เป็นพันธมิตรของเราครับมี9ธนาคารเป็น digital wallet นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ธนาคารนี้เราสามารถเติมเงินผ่านบัตรเครดิตได้ทุกธนาคาร as long as ที่เป็นวีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดนะครับการให้นะครับแล้วลูกค้าจะไม่ทราบก็คือ เราสามารถ ออกเป็นใบกำกับภาษีแบบเป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้ เพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีครับ เราต้องออกใบกำกับภาษีให้กับลูกค้าเนี่ยประมาณ4 ล้านแผ่นต่อปีก็หมดปากวิ่งปากนะครับเราคิดว่าลูกค้า ถ้ารู้บริการนี้นะครับมากดปุ่มนะครับมา scroll แล้วก็เลือก transaction ที่เป็นของลูกค้าเองสามารถเอาไปเบิกบริษัทได้ โดยไม่ต้องมาใช้เงินสดแล้วมาขอไอ้ตัว บัตรคูปองเพื่อเอาไป แลกกับบริษัทนะครับผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นบริการที่การทางพิเศษก็จะทำให้กับลูกค้านะครับเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นการลดการตัดต้นไม้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นครับในฟังก์ชันหนึ่งคือเรื่อง e-service นะครับก็จะมีเรื่องของการ บริการลูกค้าเรื่อง Inflow นะครับเราเปิดแคมเปญมาเมื่อปีที่แล้วอยากให้ลูกค้าเนี่ย สมัคร Inflow ได้ง่ายขึ้นนะครับเราก็ บอกว่าเราจะสมัคร Inflow แทนลูกค้าเพราะว่าถ้าเกิดการทางสมัครกับกรมทางน่าจะ verify ตรงนี้ได้ดีกว่าเรานะครับเราก็จะมีเรื่องของ ขอไปเก็บอันนี้คือที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับคือเรื่องของการออกตัว e-tax e-receipt นะครับ ดูเรื่องระบบสมัครงานแล้วก็การใช้ e-tax Easy Pass ตรงนี้ครับที่เราอยากจะพูดถึงนะครับ เราพูดมาตลอดบอกลูกค้าทุกครั้งนะครับว่า เวลารถเสียนะครับอย่าลงจากรถ นะครับเพราะว่าอันตรายมากนะครับขอให้นั่งในรถนะครับแล้วถ้าเกิดเราเป็น member ของ Easy EXAT Portal นะครับเราสามารถ ในตัวแอปนะครับจะมีปุ่มข้างล่าง4แถวนะครับแถวหนึ่งเป็นเตือนบริการเรากดปุ่มสีแดงนะครับไปเลือก SOS ขึ้นหน้านี้ขึ้นมา พอเรากดปุ่มสีแดงก็สามารถได้ว่าเราอยู่ปัญหาอะไรนะครับแล้ว ไอ้ตัวนี้มันจะ alert ไปที่ตัวตึกของเราตรงนี้ แล้วเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่มา แก้ปัญหาให้โดยที่ไม่ต้องพูดนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าลูกค้าที่ไหนโดยจากสัญญาณ GPS นะครับพอเรากดปุ่มขอความช่วยเหลือเนี่ยนะครับไอ้ตัว alert มันจะไป alert ที่ชั้นที่2ของเราแล้วก็จะเป็นการส่งเจ้าหน้าที่ มานะครับมาถึงลูกค้านะครับซึ่งเรามีตัว KPI นะครับว่าการทางจะต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปถึงลูกค้าได้ภายใน10 นาที ทุกข่าวสารมีสาระประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น ท่านสามารถติดตามข่าวสารได้การแจ้งเตือนได้นะครับว่าการทางจะสื่อสารลูกค้าอย่างไรผ่านแอปตัวนี้ ผมแนะนำครับว่าการดาวน์โหลดแอปดาวน์โหลดง่ายมากนะครับแล้วก็ เดี๋ยว เราจะมีแคมเปญในการที่จะจูงใจให้ลูกค้ามาดาวน์โหลดแอปของเราให้มากขึ้นนะครับอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การรายงานภาพจราจรแบบ real time นะครับเรื่องของ e-tag พูดไปแล้วรายงานภาพจราจรในอนาคตครับผมจะ ร่วมมือกับ Google นะครับในการที่ ผมจะไม่ทำแอปพยากรณ์จราจรแข่ง Google แล้วนะครับเพราะว่าเราสู้เขาไม่ได้เพราะ Google ลูกค้าเขาเยอะกว่า แต่เรามีข้อดีกว่า Google ตรงที่ว่าเรารู้สภาพจราจร มากกว่าเพราะ Google เวลาเขา track ที่ตัวสัญญาณ GPS ของเรา แล้วดู cell site เราแล้วก็วางของกล่องแต่เขาไม่สามารถทราบได้ว่าเลนซ้ายเลนขวาเลนกลางรถติดมากน้อยแค่ไหนของเรามีนะครับ เรากำลังจะทำตัวไปเป็นพันธมิตร Google ว่าเวลาเขาอาจจะมีรูปเป็นรูป ของโลโก้ Exact ได้ไปกดอาจจะมีรูป real time นะว่าไอ้รถที่มันกระจุกกระจุกอยู่เนี่ยเลนซ้ายว่างให้เบียดเลนซ้ายไปเลยอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็น vision ของเราที่พยายามทำให้การพยากรณ์จราจรการดูภาพจราจรมีความแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ Easy Pass Plus นะครับผม รู้สึก guilty ทุกครั้งเวลาลูกค้าบ่นว่าสมัคร M-Flow ยากสมัครเย็นนะครับตอนนี้เราเองก็ ประสานงานกรมทางหลวงนะครับว่าถ้าลูกค้าคนไหนอยากจะวิ่งM-Flow คล่องๆนะครับ ขอให้มาเป็น member ของ EXAT Portal ท่านกดปุ่มสมัคร Easy Pass Plus เราจะไปสมัครให้ท่าน ท่านไม่ต้องเอาถ่ายรูปตัวเองคู่กับบัตรประชาชนไม่ต้องไปจดเลขแชสซีรถไม่ต้องไปถ่ายทะเบียนรถ ขอเพียงท่านเป็นลูกค้าของเรา เราจะรับภาระในการไปคุยกับกรมทางหลวงให้แล้วท่านก็จะเป็นลูกค้า M-Flow ได้ง่ายขึ้นนะครับ สิ่งที่เราจะตอบแทนลูกค้า แล้วก็จูงใจให้ลูกค้ามาเป็น member กับเรานะครับ มาใช้ EXAT Portal เยอะๆนะครับ นอกจากว่าจะลดปัญหาจราจรที่หน้าด่านแล้วนะครับลูกค้าก็จะได้ reward ในส่วนนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนี้ครับทุกการผ่านทางพิเศษท่านจะได้ point นะครับไปแลกดีลเด่นๆมากมายดังนี้นะครับ นี่คือกลุ่มพันธมิตรของเรา ในเบื้องต้นนะครับแต่หลังจากที่ผม เอ่ยไปแล้วว่าแต่ละเดือน เรามีลูกค้าใช้บริการนะครับประมาณ2ล้าน transaction ต่อวัน นะครับลูกค้าที่เป็น EXAT Portal เราเนี่ยมีประมาณอยู่600,000ถ้าเราสามารถ catch up ประมาณ1ล้าน1ล้านให้เขาได้เนี่ยผมเชื่อว่าพันธมิตรจะมีมากกว่านี้ นะครับแล้วก็ดีลที่ให้ก็จะดีกว่านี้นะครับอันนี้เราต้องขอเวลาในการพิสูจน์ตัวเองนะครับ ในการเปิดตัวครั้งนี้ครับเราก็จะมีแคมเปญอยู่3ความพิเศษ นะครับซึ่งเราขึ้นแคมเปญนี้เรียกว่าเป็น Easy Pass Easy Point นะครับสะสมแต้มสะสมแต้มแลกความสุขคูณ3ขอให้ท่านไปที่แอปบริการ นะครับแล้วกดปุ่ม EXAT Reward ขอให้ท่านสมัครเขาถามท่านไม่กี่อย่างครับถามเรื่องของ อีเมลแล้วก็เบอร์มือถือ นะครับ ท่านสมัครปุ๊บท่านได้ point ทันที200 point เสมือนกับว่าท่านได้ผ่านทางด่วนไปแล้ว 1,000 บาทเพราะเรา ทุก5 บาทได้1แต้ม ทำไมเป็น5 บาททำไมไม่ใช่เป็น25 บาท ท่านทราบไหมทำไม เราไม่อยากให้ลูกค้าที่ขึ้นค่าผ่านทางไม่ได้ขึ้นทางด่วนแค่ มุดขึ้น40 บาท ก็ขาดทุนไป15 บาท เราอยากให้คนที่ขึ้น40 บาทได้8 point นะครับ บางทีคนขึ้นแค่20 บาท ก็ไม่ได้ point เราก็เลยอยากให้คนขึ้น20 บาทได้4 point เราถึงซอยตัว point ให้มันเล็กลงนะครับแต่ rate การให้ rate ผลตอบแทนการเอา point มาแลกเป็นเงินซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานของ การ กับแบงก์อื่นๆนะครับ เป็นที่สองนะครับ สมัครครั้งแรกได้200 point นะครับเท่ากับเติมเงินเท่ากับใช้ไปแล้ว 1,000 บาทนะครับที่สองครับ ทุกๆ5 บาทนะครับได้1 point นะครับเพราะฉะนั้นสมมติขึ้นที่ตรงด่านอโศกเนี่ย50 บาทนะครับเราก็จะได้ทันที10 point ถ้าเราสะสมรวมมาแล้วได้ 5,000 point นะครับได้100 บาท100 บาทนะครับซึ่ง rate นี้ก็เป็น rate ที่ปกตินะครับ เหมือนกับเราไปบัตรเครดิตทั่วไปก็25 บาทได้1 point นะครับอันนี้เราไม่ได้เอาเปรียบประชาชนแต่ว่าเราอยากไม่ชัวร์ว่าทุกบาทที่ท่าน มาใช้บริการของเรา เขามีความหมายนะครับเราไม่ตัดทิ้งนะครับ นอกจากนี้ครับ ในช่วงที่ ไม่เร่งด่วนในช่วงเวลาตี 5ถึง 7 โมงเช้าถ้าท่านมาใช้นะครับทางด่วนสายเฉลิมมหานครนะครับท่านจะได้ point 2 เท่า ก็คือ 2.5 บาท ได้1 point อันนี้เราทำก่อนเพราะว่าอันนี้เป็น ทางด่วนที่การทางพิเศษให้บริการเองนะครับ ผมกำลังจะชวน BM กำลังจะชวนกองทุน TFF ที่สายอื่นใน8สายเนี่ยครับเราก็จะมีแคมเปญนี้ด้วยนะครับแต่นี่เป็นตัว pilot project ซึ่งหวังว่าจะรับการตอบสนองจากลูกค้าได้เป็นอย่างดี ความพิเศษ3ครับ เราเรียกว่าเป็น Special Day Special Deal ทุกวันที่1วันออกหวยนะฮะ ใช้แค่1 Easy Point นะครับก็สามารถแลกโค้ดส่วนลดได้เลยทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว GrabFood นะครับส่วนลดของการสั่งอาหารนะครับ Shopee นะครับ เป็นเขาเรียกเป็น e-coupon นะครับ จาก Tops นะครับ Tops Food Hall หรือ S&P นะครับอันนี้ก็1 point นี่ถือว่า1 point แลกของได้ประมาณสัก50 บาทถึง100 บาทก็ถือว่าเป็นดีที่ดีมากๆนะครับผมไม่เคยเห็นมีใครให้ดีดีเท่านี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ในวันที่16อีกวันนะครับอันนี้ก็เป็น Special Deal ก็คือใช้เพียง99 point นะครับ เอาไปแลกชุดแมคโดนัลล์ได้ฟรีที่ร้านแมคโดนัลล์ทุกสาขานะครับ เราจะไม่ส่งเสริมลูกค้ามากดเก็บไว้นะครับเพราะฉะนั้นทุกตัวโค้ดที่ออกมาเราให้เวลาใช้งานได้เพียง1 ชั่วโมง ถ้าท่านไม่ใช้ตัวนี้ก็ถูก ย้อนกลับไปเป็นของคนอื่นนะครับก็อย่าเก็บไว้อย่าลองเก็บไว้เห็นไหมครับว่า อยากให้ลูกค้ามาใช้วันที่1เพราะวันที่1เป็นดีลที่ดีที่สุด ดีกว่าดีลที่วันที่16ประมาณเกือบ50 หรือ 60 เท่า นะครับเพราะฉะนั้นวันที่1นะครับเตรียมตัวนะครับดาวน์โหลดแอป สมัครเป็น member ของเรา แล้วทุกที่1เรามาแข่งกันนะครับว่าใครจะกดได้เร็วกันนะครับแต่เราต้องไปยืนหน้าร้านด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ครับ เป็นฟีเจอร์นะครับของ Application EXAT Portal ของการทางพิเศษนะครับที่ทำให้ทุกการเดินทางของท่านนะครับง่ายกว่าเดิม มีความสวยงาม และมีความสวยงามนะครับซึ่งเป็นการตอบของลูกค้าด้วยในเรื่องของทางการเงินนะครับทางจิตใจนะครับ เหมือนกับสโลแกนใหม่ของเราครับ ที่เราตั้งชื่อว่า ทำให้ทุกการเดินทางเป็นเรื่องพิเศษ อันนี้เอาไทยขึ้นก่อนแล้วตบด้วยภาษาอังกฤษนะครับคือ make every journey special นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับท่าน
แอปของตัวการทางพิเศษนะครับเราของเดิมเราชื่อเป็น EXAT Portal นะครับก็หน้าตามันจะเหลี่ยมๆแล้วก็ฟังก์ชันไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วบางที การใช้งานมันก็ไม่ user friendly นะครับ ผมเองก็มีนโยบายที่อยากจะ ทำแอปของการทางให้เป็น super app นะครับเพื่อจะได้ขยาย โอกาสไปทำธุรกิจอื่นๆ ก็เลยให้มีการดีไซน์ตัวแอปให้มันหน้าตาให้มันเซ็กซี่ยิ่งขึ้นนะครับมีความโค้งมนแล้วก็เป็น user friendly นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะครับตอนนี้แอปก็มีความสวยงามแล้วก็ลักษณะการใช้งานก็เป็นการเลื่อนมากกว่าที่จะกดตามปุ่มต่างๆนะครับก็สวยงามขึ้น เรามาดู Data ครับก็พบว่าลูกค้าของเราเนี่ยนะครับ ที่เป็นลูกค้าที่ใช้ประจำเนี่ยมีแค่ 600,000 คนต่อวัน นะครับ ซึ่งเรามองว่ายังตกหล่นอยู่เยอะเพราะว่าลูกค้าของเรามีประมาณ1.5 ล้าน นะครับเราอยากกวาดลูกค้าประมาณล้านห้าล้านห้า1 ล้านคนต่อวันเนี่ยมาใช้ตัวแอปเราให้ได้นะครับ เราก็เลยมีการออกแคมเปญที่เรียกเป็นตัวEXAT Reward Reward Plus นะครับก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากที่มาเล่นร่วมสนุกกับเรานะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ผลิตภัณฑ์ที่การทางพิเศษทำตอนนี้มี 2 แบบ แบบแรกคือเรื่องของการทำแอปให้มีฟังก์ชันให้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูสภาพจราจร ตรวจสอบการใช้งาน การขอความช่วยเหลือนะครับ การขอใบกำกับภาษีใบเสร็จนะครับ อีกอันหนึ่งคือมีการร่วมสนุกกันก็คือ ทุกบาทที่ท่านใช้งานกับการที่มาใช้บริการกับเราเนี่ย เราถือว่ามีคุณค่า เราก็เลย ให้เป็นทุกบาทที่ทุก 5 บาทที่ใช้มีมูลค่าเท่ากับ รางวัลเป็น EXAT Point 1 point นะครับ แล้วก็ point ที่ได้มาเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกของรางวัลได้นะครับ ในช่วง3เดือนแรกนะครับ เราก็จะมีแคมเปญว่าทุกๆวันที่1ของเดือนนะครับ point 1 point มีมูลค่าเท่ากับเกือบ50 บาท ซึ่งถือว่าแพงมากนะครับ ก็อยากให้มาร่วมสนุกกันนะครับ แล้วถ้าได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าเนี่ยเราก็จะ เปิดให้มีการแคมเปญนี้มาอย่าง ถาวรนะครับผมไม่ใช่แค่ 3 เดือนนะครับผมประมาณนี้ครับ เมื่อแอปเวอร์ชันแรกของเราครับเมื่อประมาณเกือบปีที่แล้วเนี่ย แอปเราจะมีปุ่มสีเหลืองข้างบนนะครับ เขียนว่าสมัคร Easy Pass Plus ไอ้ปุ่มเนี่ยมันไม่ดูยาก แล้วก็ลูกค้าก็กดหาไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้เราก็มีการเอาอยู่ข้างล่างให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้น ปุ่มใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราก็จะ ให้บริการลูกค้าเราโดยการที่จะไปสมัครตัว M-Flow ให้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมก็คือเพียงลูกค้านะครับมา บอกการทางนะครับว่าลูกค้า จะใช้ รถ อะไร ทะเบียนอะไรนะครับ แจ้งมาที่เราแล้วเราก็เอาข้อมูลเนี้ย ไปแจ้งที่กรมทาง เพื่อให้กรมทาง verify ข้อมูล เพื่อที่อีกหน่อยนะครับ เวลาลูกค้าของการทางพิเศษ ไปใช้ M-Flow บนมอเตอร์เวย์ครับ วิ่งเข้าช่องนั้นไปเลย แล้วเงินเนี่ยก็จะไปตัดผ่านตัวก้อน Easy Pass เรา นะครับไม่จำเป็นต้องไปกระบวนการที่มันยากเย็นอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นบริการแบบเดิมนะครับ แต่หวังว่าแคมเปญนี้จะทำให้ลูกค้า หันมาใช้ Easy Pass Plus มากขึ้นนะครับ